สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส่วยบักขามส้ม บ้านขามหนองกี่ สวัสดีครับทุกท่านครับ มาเกาะเสม็ดหาดระยองครับพี่น้องครับ วันนี้ มื้อนี้ก็มาเบิ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น อันหาดสวนสนบ้านเพนะครับ แต่ทั้งซ้ายมือกำลังถ่ายอยู่นั่นก็เป็นเกาะน้อยๆนะครับ ที่อยู่กลางทะเลทางอ่าวไทยนะครับ พี่น้อง ส่วนทางพี้นะครับ ปู๊น นะครับ ก็สิเป็นเกาะเสม็ดนะครับ อันนี้เป็นตอนแลงๆนะครับ พอเวลาประมาณ 5 โมงแลง นะครับ นี่คือเกาะเสม็ดนะครับ อันทางขวามือ นะครับ ก็สิเป็นอัน ฝั่ง นะครับ เป็นฝั่งอัน ที่อยู่ทางบ้านเพ นั่งเรือนะครับ มีเรือข้ามมาเกาะเสม็ดครับพี่น้อง นี่เกาะเสม็ดอยู่นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ทุกคน เกาะเสม็ด ฟังเสียงคลื่น เสียงคลื่นลม เสียงคลื่นซัดสาด นี่ครับ ค่ำแลง คือสิมีฝนนี่ เห็นบ่ครับ ครับ มาเบิ่งกัน ว่ามีหยังครับ หอย มีหอย มีเปลือกหอย ฮูปู หาดทรายก็สิจั่งซี้ครับผม นี่ครับผม หาดทรายก็ถือว่าเป็นหาดทรายเนียนอยู่ครับ แต่ว่าบ่แม่นหาดทรายขาวนะครับ สีก็สิเขาเนียนๆ ฮอดบ่ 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 เกือบครับพี่น้อง ฮอดบ่ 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 เกือบครับพี่น้อง อู้ย ข้างหลังก็สิเป็น เกาะเสม็ดนะครับ นี่มาครับ มา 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 ไหล ไหลมาครับ ไหลมา เดี๋ยวสิให้เบิ่ง คลื่นลงเล่นได้ครับ ถือว่าลงเล่นได้ คลื่นขนาดนี้บ่สูง เล่นน้ำกันทุกคน สบายดีพี่น้องทั่วโลก สบายดีพี่น้อง สปป.ลาว นำครับ ไผมีโอกาสมาเที่ยวอันระยองนะครับ มาบ้านเพกับมาเกาะเสม็ดเด้อทุกคนเด้อ มาเที่ยวเกาะเสม็ด Welcome to Thailand Ban-pe Rayong. And over there, that one is Koh Samed Island. มาฮอดแล้วครับเอ้ยเปียกแล้วพี่น้องเอ้ย เบรบฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว เปียกเกิบแล้วพี่น้อง ฮ่าฮ่า ชุบชุบชุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอ้ยมาฮอดแล้ว ฝนสิตกแล้วครับ ฝนสิตกแล้ว อันนี้เป็นยามแลงเด้อครับ ยามแลงยามแลงยามแลง ฝนกำลังสิมาพี่น้อง นี่ครับไทยอยู่ทั้งเงินฟุตบาท นะครับ พูดเกาะเสม็ด คือเก่าครับผม ดูนะครับทุกคนเกาะเสม็ดตอนเย็นๆ5 โมงแลง